ว ไอเชด มังกรเหล็ก ในวันคริสต์มาสเนี่ย โอเควันนี้ก็มาเล่นเกมกับ ฟีฟาย เหมือนเดิมนะครับ ส่วนวันนี้ก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นก็คือการที่ผมได้เพื่อนใหม่หนึ่งคน เป็นหนึ่งคนในเกม ฟีฟาย ซึ่ง ถ้าถามว่าเธอเป็นเด็กน่ารักไหมก็น่ารักอีกคนหนึ่งแหละ สำหรับผมการที่ได้คุยกับคนในเกมนี้ก็ มันมีสองแบบก็คือคุยกันแบบ ไม่ค่อยรู้เรื่อง <laughs> เอาแบบตลกตลกกันไป ส่วนอีกคนก็คือคุยแบบจริงจัง เอ้ย นายต้องช่วยทำนู่นทำนี่หน่อย อะไรอย่างนี้ ประมาณนั้นแหละ แต่ผมว่าผมเจอคนใหม่นี่ก็ดีนะ คือเธอเป็นคนดีอยู่นะ ทุกคนก็น่าจะรู้ว่าเธอนี่หมายถึงอะไร ใช่ เป็นผู้หญิงครับทุกคน เป็นผู้หญิงที่น่ารักด้วยนะ โอ้แหลกแหลกแหลก แต่ผมก็ไม่อยากจะเชื่อใจใครง่ายๆเลยนะ คนล่าสุดก็ทำให้ผมเจ็บมากเหมือนกัน <laughs> ก็ เกม ฟีฟาย ก็ ทุกเขาก็ชอบมีอะไรใหม่ๆเข้ามาอยู่นะ แต่ ทุกคนต่างก็บอกกันเยอะนะว่ามันเป็นแบบ มันก๊อปแอนิเมชันจากที่อื่นมา แต่ผมก็ อย่างน้อยเราก็ได้เล่นเกมนี้แหละ คือถ้าเราอยากจะเล่นเกมหนักๆ เราก็ต้องใช้พื้นที่เยอะ แต่บางคนพื้นที่ไม่ค่อยพอ อย่างเช่นผมอะพื้นที่ไม่ค่อยพอ โหลดแค่ RV กับเกม ฟีฟาย นี่ก็เต็มแม็กแล้ว เดี๋ยวคลิปต่อไปก็ผมว่าผมจะเอา RV มาลงเล่นนะ MP ไม่ใช่ MP ดิ MP MP5 MP5 5 MP5 MP5 อุ้ยเชดขบสขบใส่ ปืนดีสุดๆแล้วตอนนี้ พร้อมบวก 1บวก1ได้2แค่ เล่นเองตบมุกตัวเองซะงั้น สกา1อยากจะเข้าอยู่นะแบบเนี้ยไอเนี่ย แต่มันค่อนข้างจะ เข้าดีกว่า เอาไปเอามาเข้าดีกว่า แหละ ทำไมกระสุนนัดสุดท้ายมันยิงไม่ออกอ่ะ แย่โดนไหลหลังอีก เฮ้ย วางไอ้วอลไม่ทันอะ อันแน่ เกือบแล้วนะ เกือบแล้วนะ ไปละ บินละ บินละละ บินละละ บินละ ฟับ พอดีเลย ครบ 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 ลืมทิ้งกระสุน เราพร้อมแล้ว เราพร้อมที่จะเกิด พร้อมที่จะเฉิดแล้วครับทุกคน อย่าลีลา เราไปกันเลย เฮ้ย มีคนเปิด แต่น่าจะเปิดกันเยอะ ร้อย เราเปิดแล้ว คลังแสงเปิด คราวนี้เราก็เข้าไปฟาร์มกันเลยทุกคน หลังจากลงมาแล้วเราไม่จำเป็นต้องฟาร์มในนี้ก็ได้นะ เพราะของมันฟูลอยู่แล้วอะ ผมมาเก็บแค่ยาเฉยๆ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็น่าจะมีคน เอาไงดี เบอร์ 2 เบอร์ 2 ก็บอกว่าไปกันเลยพวก มโนเองทั้งนั้นเลยทีนี้ เรามาดูดีกว่าว่าวงกลางๆเขาจะอยู่ไหนกัน โอเค รู้ละอยู่ไหนกัน น่าจะอยู่แถวๆสะพานนั่นแหละ ไม่ข้ามสะพานก็ลงสะพานนะ มียา 7 กล่องไม่ค่อยพอเท่าไหร่ ไม่มีคนเก็บเหรียญอะ มานี่เลยดีกว่า มา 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 อุ้ย ติด มาเลย ขับรถเพื่อตามหาเธอเลยนะเนี่ย <laughs> เขายิงอะไรกันนะ หาเอากระสุนข้างในดีกว่า อุ้ย กระสุนลูกซอง ไม่ เราต้องการกระสุนแก้ AR ผมต้องงงกับปุ่มของตัวเองจริงๆ กดไม่ค่อยไปอะ นี่ร่วงกลางอากาศเลย เดี๋ยวด้านล่างเลย แถวๆนั้นแหละ เนี่ย แถวๆนี้เลย อุ้ยเชฟ ผมเอารถมาทำไมสองคัน เข้าวงดีกว่า ดูด้านหน้าให้ดีๆทุกคน ด้านข้างกับด้านหลังก็ไม่ค่อยไปอุ้ย เรียบร้อยเจอเพื่อนผมอ้อมดิ ทำไมเพื่อนผมเล่นแบบยิงเก่งแปลกๆวะเนี่ย ผมยังไม่ทันได้เห็นเลยเขาเห็นแล้วเขายิงเลย โคตรสุด โทเค็นกิจกรรมยังก็ต้องเก็บนะ เพราะมันมีโอกาสได้ พอมีคนยิงผมปุ๊บผมแปลงร่างเลย เปิดร่างทอง ผมไม่เข้าใจนะว่าร่างทองหมายถึงอะไร อุ้ยสะพานเดือดสุดแล้วทีนี้ เหลืออีกตั้ง10 กว่าคนอ่ะ รถมันดรอปมาทำไมสองคันทันที เพื่อนผมยังไม่เห็นคนเลย เพื่อนผมนี่เอาเก่งเอาเรื่องอยู่นะ แปลงร่างเลย ได้ที่ 1 เฉย เชดโด นี่เวลาเราได้ที่ 1 มันก็จะมีวงขึ้นมาอย่างเงี้ย ก็โอเคสำหรับคลิปนี้นะ ก็ถ้าถามว่าสนุกเอาเรื่องไหมก็ <laughs> เหมือนเรามาเดินเล่นกัน <laughs> บวก 43 โอ้ ขึ้นมาอยู่ เป้าหมายของพวกเราก็น่าจะอยู่แรงค์แกรนด์กันนะครับ ก็โอเค ก็โอเค สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกคนปลอดภัยโชคดีกันไปนะครับ สาธุแล้ว